แต่ถ้าหากว่าคุณจัดการได้เนี่ยดูหนังแอคชั่นกับดูหนัง
Erotic
เอ่อ erotic หรือดูหนังบู๊แอคชั่นเลือดโซมอะไรเต็มไปหมดเนี่ยนะคะถามว่ามันจัดการอารมณ์ตรงนั้นได้อย่างไรถ้ามันลงตัวได้ก็จบ
อ่าฮะ อืม
โอเค ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนกับใครใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อือฮึ อืมใช่ครับ
กับวัยรุ่นนะคะว่า ผู้ชายก็ต้องคิดว่าใหญ่แล้วก็ยาวไม่ใช่เล็กสั้นมั่นใจใหญ่ยาวเปล่าประโยชน์
อ่า นี่ เล็กสั้นมั่นใจนะฮะใหญ่ยาวเปล่าประโยชน์โอ้โหอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอขึ้น Twitter เลยครับอาจารย์
เห็นไหมคะหรือผมรักคุณที่สุดแต่ผมไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณ
ครับ อ๋อ
ดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ไหว
โอ้โห
อาจารย์ขาอาจารย์ครับผมไม่ได้ใจง่ายแต่ร่างกายมันยอม
นี่ อาจารย์ครับมี Twitter ไหมครับเดี๋ยวตามอาจารย์
เห็นไหม จากเด็กหมดเลยสไลด์หนอนนี่ก็จากเด็กเลยคือทุกอย่างทั้งหมดนี่นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ สไลด์ออก
ถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กมีทางออกได้
ครับ
ถุงยางอนามัยนะคะไม่ใช่เครื่องหมายของความสัมสอน
อืม
ถุงยางอนามัยคือเครื่องหมายของความปลอดภัย
ครับ
ถุงยางอนามัยไม่เคยร้องขอให้ใครใช้มัน
อืม
แต่ถามว่าเธอจะไว้ใจไอ้ตัวมันกระดุกกระดิกเธอจ้าเธอจ๋าผมรักคุณที่สุดแต่ผมไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณ
อืม
หนูไม่ได้มั่วนะคะแต่หนูทั่วถึง
อืม
เห็นไหมคะ
กดไลค์
สารพัดอย่างที่คำพูดที่มันจะมาเนี่ยนะคะผู้ชายก็ต้องเป็นไงทุ่มเททิ่มแทงทำท้องสั่งไปทำแท้งแล้วก็ถูกทอดทิ้งผู้หญิงเป็นไงเสียตัวเสียใจเสียความรู้สึก นะคะสุดท้ายสุดเป็นไงเสียชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าแพ้หอยกระรอยยิ้มนะ
โอ้โห
ไหมคะ
จดไม่ทันเลยเว้ย เยอะมาก
ผมไม่ใช่คนบางแคแต่ผมก็แคร์ใครบางคน
นี่
โอ้โหสารพัดนะเยอะมากนะคะ
ครับอาจารย์ครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่าคำพูดเหล่านี้มีที่ไหนมันจะมีนะคะหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะ
ครับ
ชื่อทักษะการสื่อสารกับลูกเรื่อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์อาจารย์นครเขียนของ
อ่า นะครับ
ซี เอ็ด Book เล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับอาจารย์เขียนเองไหมฮะ
เขียนเองค่ะ
เยี่ยมครับกดไลค์
มีแพทย์แพทย์หญิงสองท่านแพทย์หญิงวีนะกับแพทย์หญิงบันทิตาแล้วก็อาจารย์นครแต่ก็บอกว่าก็มีเสียงที่ตอบรับมาบอกอาจารย์นครเขียนโคตรมันเลย
ครับ อืม ครับดีครับอาจารย์
คือคือคือตรงนี้ก็คือ คืออาจารย์นครเป็นคนปากหมาเนาะเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรก็พูดตรงแล้วก็พูดพูดจริงๆเนี่ยมันไม่จะไม่ค่อยเฟกอ่ะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็จะพูดตรงเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรมาเราก็จะคุยกันตรงไปตรงมานะคะ
ครับ ครับ
แล้ว ทุกอย่างสามารถเรียนรู้ได้วิกฤตมันสามารถเป็นโอกาสได้เพราะฉะนั้นเราอย่ามองว่าเด็กเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยเป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นะคะแต่นั่นคือปรากฏการณ์ที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยน